เอาล่ะเราไปดูกระแสอีกเรื่องหนึ่งที่ใช้คำว่าฟาดมาฟาดกลับหนักกว่า10 เท่า
ไม่โกงไม่โกงด้วย
ฟาดมาแต่ฟาดกลับหนักกว่า10 เท่า
ใช่หนักจริงๆแซ่บจริงๆสำหรับคุณพ่อ
หนักจริงเขาเรียกฟาดกลับอย่างผู้ดี คุณพ่อ
อืม
ใคร
คุณพ่อเราเรียกว่าคุณพ่อ
คุณพ่อละกันพ่อหนุ่มกรรชัยหรือพี่หนุ่มกรรชัยนี่แหละฮะเพราะว่าหนุ่มกรรชัยวิจารณ์นะครับเฟี้ยวฟ้าวนะฮะแล้วก็ฟ้าวเฟี้ยวใช่ไหม
อืมพ่อหนุ่มกรรชัย เฟี้ยวฟ้าวก็คือคุณอิมอชิตะนั่นเองเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าเธอเปลี่ยนชื่อมานะ
งงว่าคือใคร ขวามือเฟี้ยวฟ้าวซ้ายมือฟ้าวเฟี้ยว
ฟ้าวเฟี้ยวคือพี่ชายของคุณอิมนั่นเองเออ
ครับก็นั่นแหละครับเพราะว่าทำไมถึงพูด2คนนี้ก็2คนนี้นะครับกำลังเป็นประเด็นดราม่าหลักๆแต่เมื่อวานนี้พี่หนุ่มเคลียร์ไปแล้วขออนุญาตพูดเรื่องนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าทางด้านของคุณฟ้าวเฟี้ยวเนี่ยพี่ชายของคุณเฟี้ยวฟ้าวด้วยนะฮะออกโรงปกป้องน้องสาวทันทีนะครับที่ก็คือคุณเบลน้องฟ้าวเฟี้ยวคือคุณเบลนะฮะปกป้องคุณอิมอิมที่ล่าสุดเนี่ยได้มีการออกโพสต์ข้อความยาวเหยียดผ่านอินสตาแกรมเลยนะฮะพร้อมกับคลิปวิดีโอในอินสตาแกรมเป็นรายการข่าวใส่ไข่สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเฟี้ยวฟ้าวได้ออกมาโพสต์ภาพตรง
โอ้โห ค่ะ อืมอืม อืม อืม
เป็นภาพกำลังก่อสร้างใช่ไหมน้องจอย
ใช่ใช่
ที่มีคนตาดีไปแคปไว้แล้วก็บอกไอ้ที่วงกลมเนี่ยคือเป็นรูปหน้าองค์พญานาค
คืองี้ต้องบอกก่อนว่าคุณเฟี้ยวฟ้าวกับคุณฟ้าวเฟี้ยวเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันแล้วเขามีความเชื่อนับถือในเรื่องของพญานาคใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าสร้างอาคารกำลังจะสร้างถ้ำพญานาค
ครับ ก็เลยภาพนี้แชร์กันมาปุ๊บก็เลยออกรายการข่าวใส่ไข่ด้วยต่อมาในทางด้านของพิธีกรอย่างพี่หนุ่มกรรชัยคุณมดดำแล้วก็มีพี่รถเมย์เนี่ยนะฮะสามพิธีกรในรายการข่าวใส่ไข่ก็บอกว่ามีบางช่วงบางตอนที่พี่หนุ่มเนี่ยพูดขึ้นมาว่าให้ผมดูนะผมดูเป็นหูหมูผมไม่ได้ดูเป็นพญานาคเลย
อืม ค่ะ คือภาพนี้เนี่ยพอคุณอิมโพสต์ลงไปก็มีชาวเน็ตคนนึงเข้ามาคอมเมนต์ไงเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเหมือนกับมีอภินิหารนะเห็นหัวพญานาค
แล้วคณะก็คือในรายการข่าวใส่ไข่ก็มีการแบบหัวเราะอะไรเงี้ยโดยทางด้านของคุณมดดำก็เสริมว่าคุณหนุ่มแต่เขาถูกลอตเตอรี่เนี่ยทุกงวดเลยนะคุณหนุ่มก็เลยสวนกลับไปว่าก็บอกแล้วไงให้เอามาโชว์ก่อนมีการประกาศผลแน่วันที่1ไงที่ผ่านมา
อืม เพราะว่าคุณอิมเนี่ยเธอแบบว่าถูกหวยแบบว่าหลายงวดมากติดต่อกันหลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการที่เธอเนี่ยบูชานับถือพญานาคนี่ไงทำให้เธอเนี่ยถูกหวยหลายครั้งมากๆเลย
ก็มันเป็นคลิปนี้ออกไปปุ๊บหลังจากออกอากาศเสร็จวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะฮะทางด้านของคุณเบลหรือคุณฟ้าวเฟี้ยวพี่สาวคุณอิมอิมหรือคุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยนะฮะ
พี่ชายพี่ชาย
เป็นพี่ชายขออภัยเป็นพี่ชายเนี่ยนะฮะก็ออกมาพูดปกป้องนะครับบอกว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ผมรู้จักในวงการบันเทิงมานานอันนี้พูดถึงพี่หนุ่มเลยนะฮะเพราะว่าในอดีตพี่ก็ได้ทำให้น้องสาวผมเจ็บมาแล้วเชิญไปออกรายการแล้วก็ไม่ปกป้องอันนี้ประเด็นที่1นะเสร็จแล้วเนี่ยแต่ว่าในครั้งนี้ในฐานะที่เป็นพี่ชายน้องอิมอิมเนี่ยนะฮะก็ผมคิดว่าที่พี่หนุ่มพูดจาวิจารณ์ในเรื่องของคนคนหนึ่งที่เขาศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใจอันบริสุทธิ์เนี่ยการเปรียบเทียบก็ดีกิริยาก็ดีการวิจารณ์การพูดถึงแสดงออกอะไรมานั้นเนี่ยจะจริงไม่จริงจะใช่ไม่ใช่พี่หนุ่มเป็นผู้ใหญ่อันนี้บอกฝากถึงคุณหนุ่มกรรชัยนะฮะพี่ควรมีจรรยาบรรณในการนำเสนอข่าว ล่าสุดเนี่ยก็เมื่อวานนี้คุณหนุ่มกรรชัยออกมาฟาดเลย
อืม
ฟาดหนักมาก
อืม
ได้ดูเปล่า
ได้ดู
เป็นยังไงพี่หนุ่ม
ก็คือหนักเลยล่ะ
ถ้าคุณเป็นคุณฟ้าวเฟี้ยวเนี่ย คุณเจอพี่หนุ่มพูดแบบนั้นอ่ะคุณจะว่ายังไง
จะมาถามจอยไม่ได้จอยไม่ใช่คุณฟ้าวเฟี้ยวเออ
แล้วถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่โดนพี่หนุ่มพูดอย่างนั้นใส่ครับคุณจะรู้สึกไงจุกไหม
ก็จุกสิ
จุกแบบ
จุกแบบแน่นิ่งไปเลย
เหมือนโดนลากไป
โดนอัปเปอร์คัต
ลากอย่างเสียแล้วตบนะตบ3ทีสลบ
กลางสี่แยก
แล้วก็เอาน้ำสาดฟื้นขึ้นมาตบอีกทีหนึ่งโอ้โหนะฮะคือพี่หนุ่มบอกว่าแบบนี้ว่าขอเคลียร์เป็นเรื่องๆไปเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าคุณไม่เข้าใจบริบทในการทำงานของพิธีกรเนี่ยก็ถือว่าปล่อยไปนะฮะแล้วถ้าไม่เห็นว่าผมเป็นพี่ก็ไม่ต้องมานับถือกันแล้วผมก็ไม่เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นน้องด้วย
คือพี่หนุ่มเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อย่างเช่นอ่ะคุณกะละแมคุณมะตูมแบบเนี้ยเป็นคนที่อ่ะสนิทกันก็จริงแต่ว่าเขารู้บริบทในเรื่องของการทำงานของพี่หนุ่มเพราะว่าถ้ามันเป็นข่าวอะไรเป็นการทำงานยังไงเขาไม่มีคำว่าอ่ะเป็นเพื่อนกันนะเป็นพี่น้องกันนะเขาทำตามหน้าที่
พี่หนุ่มคือจัดยับนะเชื่อว่าหลายคนดูแล้ว
เออ ใช
เชื่อว่าหลาย่คนดูแล้วแต่ว่าจะมีข้อความทิ้งท้ายนิดหนึ่งที่ดูแล้วอุ๊ยตายห่าแล้ว
จุกมาก
กูตายแน่
พูดว่าไง
ถ้าเป็นคนที่ดูอยู่กูตายแน่
พูดว่าไง
บอกแบบนี้ว่าถ้ายังมีการโพสอะไรเหล่านี้อยู่อีกโดยเฉพาะไปลุกคามเกี่ยวกับเรื่องของลูกเนาะมาอยู่ด้วยนะฮะ
อืม
เรื่องของผม กับคุณไม่จบแน่ๆและเรื่องของคุณเนี่ยผมรู้อะไรมาเยอะอย่าให้ต้องขุด
โอ้
ถ้าขุดแล้วไม่จบนะ
ประเด็นคือขำชาวเน็ตบอกว่าขุดเถอะค่ะพี่หนุ่มหนูอยากรู้หนูอยากรู้
ขุด ย้อนกลับไปคำพูดของคุณมดดำ คชาภาบอกทุกคนว่ามีเรื่องกับใครในวงการบันเทิงก็ได้แต่
ยกเว้น
ยกเว้นหนุ่มกรรชัย
หนุ่มกรรชัย
แต่เมื่อวานนี้ฟังจุกจริงนะ
คือ คุณฟ้าวเฟี้ยวอ่ะตอนที่ออกมาโพสต์เขาออกมาโพสต์บอกว่าผมก็รักอิมอิมก็คือคุณเฟี้ยวฟ้าวอะนะเหมือนกับที่คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยรักลูกหรือว่าน้องมาอยู่นี่แหละเหมือนกับว่าไปพาดพิงถึงลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยไง
ไป คุณหนุ่มบอกว่าอย่าเอาลูกอะไรแล้วก็อย่าส้ร้างประเด็นให้คนที่นับถือองค์พญานาคเนี่ยมาเกลียดคุณหนุ่มกรรชัยฝากเรื่องความศรัทธาบังคับใครไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องของบุคคลเป็นความเชื่อ
โอ เออ พี่หนุ่มบอกว่าก่อนที่คุณเฟี้ยวฟ้าวกับคุณฟ้าวเฟี้ยวเนี่ยจะมานับถือเรื่องของพญานาคตอนนั้นเนี่ยผมก็ไปกราบไหว้บูชากับคุณมดดำนี่แหละสมัยนั้นคนก็กำลังวิ่งเล่นอยู่เลยมานี่พี่หนุ่มบอก
เขาบอกว่า ฉันเนี่ยนับถือมาก่อนแกอีก
เออ
แกจะมาอะไรฉันพี่หนุ่มมารู้ดีว่าอะไรถูกอะไรผิดเพราะว่าถ้ายอมรับจริงๆนะฮะคุณมดดำกับคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยคือสายมูพญานาค
ใช่ ค่ะ เขาสายมู
ตัวเต็งเลยนะฮะตัวเต็งเลยคือแบบ
เออเขาสายมู
รู้กันอยู่นะลองไปดูบ้านของพี่หนุ่มกับพี่มดดำสิองค์พญานาคใหญ่มากอยู่หน้าบ้านเลย
คือพี่หนุ่มเขาก็บอกในรายการอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยไม่ได้ลบหลู่นะแต่ว่าเรื่องของการที่ภาพตรงนั้นเนี่ยมันแล้วแต่คนจะจินตนาการแล้วแต่คนจะมโนไง
เดี๋ยวลองเปิดภาพให้ดูซิ
อ่ะทีมงานมาสิคะภาพนี้
ไม่รู้ผมเห็นตอนแรกผมก็เห็นเป็นหัวหมูที่ขายในตลาดอะไม่ได้ลบหลู่นะผมเองก็นับถือพญานาคเหมือนกัน
คือไม่ใช่แค่พี่โอมจอยด้วยจอยแบบแวบแรกจอยก็แบบ
ได้ไหม มันคือหัวหว่า
เอ มันก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตบางอย่างแต่เราก็ไปนึกถึงหัวหมูที่เขาเอาไหว้เจ้า
ก็ใช่ไงนี่ไงมันตั้งอยู่ตามร้าน
คือเราไม่ได้ลบหลู่แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเราแบบว่าจินตนาการได้แบบนั้นจริงๆไอน์สไตน์บอกว่าไงจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
จริงมันจินตนาการขึ้นมาแล้วความรู้มันตามมาตามจินตนาการนะ
แล้วพี่หนุ่มเขาก็บอกว่าคือการที่ไม่ว่าเราเนี่ยจะเชื่อแบบไหนจินตนาการเป็นแบบไหนหรือคุณจะมีความคิดแบบไหนคุณก็อย่าคิดว่าการที่คนอื่นจินตนาการแบบอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดเพราะมันแล้วแต่คนจะคิด
แล้วคุณจะไปด่าเขาไม่ได้คุณจะไปแข้วะไปแซะเขาไม่ได้
ไม่ได มันแล้วแต่ความเชื่อของส่วนบุคคลไง
ก็ใช่ไงก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าเขาผมเห็นเป็นหัวหมูอาจารย์ผมมองเป็นพญานาคได้ไงอ่ะ
จะบังคับให้ผมเห็นแบบนั้นมันก็ไม่ได้
เลยยังไม่บอกว่าพี่หนุ่มอย่าพูดเลยใช่ไหมบอกผมเนี่ยนะถือพญาครุฑนะถ้าคุณจะมองเห็นเป็นอีกาผมก็ว่าผมไม่ได้เหมือนกันบอกแบบนี้ด้วยนะ
<laughs> ใช่
มันขึ้นอยู่ที่มุมมองแต่ละคน
อืมอืม
ขึ้นอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาซึ่งถ้าผมเชื่อแบบนี้และน้องจอยไม่เชื่อแบบที่ผมเชื่อผมบอกว่าน้องจอยคุณคือคนบาปคุณคือคนชั่วคุณคือคนเลวคุณไม่เชื่อตามผมแบบนี้ไม่ได้
ตายแล้ว หลอกด่าปะเนี่ย
ไม่ได้หลอกด่าเราพูดของความแบบความเป็นแบบความเข้าใจของคนไง
อืม อ่าใช่ถูก
คือเรานับถือเรามีความสุขของเราคือนับถือไม่ต้องเอาคนอื่นไปเชื่อเพราะถ้าอย่างนั้นคุณจะเข้าข่ายคำว่าหลอกลวงให้คนอื่นงมงาย
อืม อืม
อันนี้ฝากให้คิดนะเมื่อวานนี้มีการแบบที่เคลียร์กันใช่ไหมเห็นว่ามีหมอปลาวิดีโอคอลมาด้วยนะพูดถึงเรื่องพญานาคนะ
เอาเหรอ หมอปลามาด้วยใช่ไหม
คุณหมอปลาไปที่จังหวัดอะไรนะ ขอนแก่นเลยนะขออภัยนะจำไม่ได้
อันนี้ไง
นี่แหละ
<laughs> นี่คือหมอปลา
มือปราบสัมภเวสีไง
โอ้ หมอปลา
ที่บอกว่ามีเด็กเห็นพญานาคมาเล่นในอ่างแอ่งน้ำไงบ่อน้ำไง
อันนี้คือพี่มดดำปรับแบบว่าสีหน้าจอโทรศัพท์สุดแล้วใช่ไหม
หมอปลาก็เลยไป สุดแล้วล่ะนั่นแหละหมอปลาบอกว่าเนี่ยถ้าเห็นจริงเนี่ยก็
เออเออ
วิทน้ำออกจากบ่อให้หมดเลย
เออ
ถ้ามีพญานาคอยู่จริงอะไรเงี้ยคืออันนี้ฮาในมุมแบบตลกของเขาก็คือแบบพี่มดดำเขาก็แซวกันนะแต่เมื่อวานนี้หมอปลาพูดมีสาระนะคุณ
เหรอ
เมื่อวานหมอปลาพูดดี
เหรอ
พูดดีพูดดีพี่มดดำยังชมเลยปกติคุณมดดำด่าตลอด
เหรอ เอา แต่ว่าชอบข่าวก่อนหน้านะอันนี้นอกเรื่องนิดนึง
ด่าตลอด เออ
ที่หมอปลาบอกว่าไปที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วคือผู้หญิงคนนี้บอกว่าเนี่ยบ้านฉันต้องมีปอบแน่เลยฉันรู้สึกว่าฉันนอนไม่ค่อยหลับเห็นข่าวนี้ปะนอนไม่หลับใจสั่นสรุปหมอปลาบอกบ้านนี้ไม่มีปอบนะแต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือหยุดกินกาแฟลดน้ำหนัก
เห็น คือ <laughs>
อันนี้ขำจริง
กินกาแฟแล้วไง
ใจสั่นมือสั่น
คาเฟอีนมันเยอะใจสั่นใจเต้นนะฮะ
นอนไม่หลับ อืม
เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะแต่ว่า
เออ
นั่นแหละครับแต่พี่หนุ่มบอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์ที่ไหนแล้วนะเคลียร์ในรายการเลยนะใครจะเอาข้อมูลอะไรไปพูดอ่านข่าวในรายการไหนก็แล้วแต่เอาจากรายการข่าวใส่ไข่ไปได้เลยผมว่าเคลียร์แล้วแต่ว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่เคลียร์ก็อย่าลืมนะพี่หนุ่มก็บอกว่าถ้าคุณไม่จบผมไม่จบ
ขุดแน่
แล้วถ้าผมพูดเนี่ยเรื่องคุณผมรู้เยอะนะแค่ผมไม่พูดเนี่ยแค่เนี้ย
เออ ซีดเลยอะซูดปากเลยอะ
ถ้าเป็นนี่นะ ถ้าเป็นนี่นี่วิ่งหนีไปแล้วนะ <laughs> ไปให้ไกลเลยนะฮะแล้วก็หนีไปให้ไกลเลยเพราะชีวิตจะหาไม่
เชื่อไหมว่าต่อให้จากเนี้ยพี่หนุ่มอาจจะไม่ขุดแต่ต้องมีคนอื่นที่พยายามขุดแน่ๆนะ
มีเพราะว่าถ้าพี่หนุ่มพูดแบบนี้คือมันมีกลิ่นละกลิ่นเหม็นเริ่มคลุ้งละ
ตุมาละตุตุ
เริ่มเน่าละ
อืม
เริ่มเหม็นแล้วนะฮะดูซิว่านะเป็นไรเหม็นอะไร
อืม มันเริ่มตุตุ
<laughs> เริ่มตุอยากรู้ไหมล่ะ
อืม อยากรู้
ต้องรอดูต่อไปไม่รู้ว่าฝั่งนั้นจะจบหรือเปล่าอ้าวรอดูต่อไปเอาคิดเห็นอย่างไรเรื่องความเชื่อก็พูดคุยกับเราได้นะครับ
รอดูกัน ค่ะ